กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆมาพูดคุยกันนะครับสำหรับเส้นทางของผมนะครับ การที่จะก้าวข้ามไปสู่บ้าน 31 นะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับว่าผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับยุคน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าสู่ยุคน้ำมัน ก็จะได้ตรงนี้มาเพื่อนๆนี่ วิจัยยุคน้ำมัน ตรงนี้นะครับซึ่งเส้นทางของผมนะครับก็ง่ายๆเลยคือผมโฟกัสนะครับอัพไปเรื่อยๆทางผ่านมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับจุดที่เราโฟกัสจริงๆนะครับคือขยายกองบัญชาการนั่นเอง นี่เพื่อนๆแต่ ผมก็จะมีแอบแวะกลางทางนะครับเพื่อนๆก็คือผมมีอัพในส่วนของปริมาณ การผลิตเหรียญทองด้วย แล้วก็ ดัดแปลงวิจัยเล็กน้อยสร้างรวดเร็วเล็กน้อยทำไมผมถึงอัพ เพราะว่าตรงนี้เพื่อนๆนี่ คือตอนที่อัพมาข้างล่างนะครับพวกเนี้ย มันจะต้องใช้น้ำมันในการอัพจำนวนมากแต่ผมรอน้ำมันอยู่นั่นเองนะครับจังหวะที่น้ำมันผมไม่พอผมก็เลย ปันใจนะครับไปอัพข้างบนบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ผิดนะครับไม่ผิดก็ขึ้นอยู่กับแนวทางของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ เส้นทางของผมที่ผมอัพอีกนะครับก็คือ ปัจจุบันตอนนี้บ่อน้ำมันผมมี2บ่อ แล้วก็เลเวล30ทั้ง2อันนะครับเพื่อนๆผมอัพจนเต็ม นะครับอันนี้อีกอันหนึ่งเวิร์กช็อปอะไหล่โดรนนะครับผมก็อัพจนเต็มนะครับอันนี้ของดีเลยนะครับคือมันผลิต โดรนเลยนั่นแหละผลิตเฟืองให้เพื่อนๆเลยนะครับเก็บได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีบ่อน้ำมัน2อันนะครับแล้วก็อัพ เต็มทั้ง2อันนะครับเพื่อนๆจะสามารถผลิต น้ำมันได้ชั่วโมงละ 4,600 ต่อชั่วโมงนะครับคิดเป็น1วันก็ อยู่ที่วันหนึ่งนะครับจะสามารถผลิตน้ำมันได้ 110,000 แต่เพื่อนๆมันจะมีอย่างนี้นิดนึงคือมันจะมีแพ็คพิเศษ <laughs> โอเค แพ็คพิเศษคืออะไรแพ็คพิเศษมันจะอยู่ตรงนี้นะครับพิเศษรายสัปดาห์ มันคือแพ็คพิเศษรายวันน้ำมันนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆจัดแพ็คนี้นะครับ1แพ็ค ตามนี้เลยนะครับ1แพ็คนะครับเพื่อนๆจะได้น้ำมัน 400,000 น้ำมัน ดังนั้นก็จะประหยัดเวลาในการรอน้ำมันได้ถึง4วัน ผมคิดแบบกลมๆนะครับ1แพ็คเพื่อนๆจะประหยัดเวลาการรอน้ำมันได้4วันด้วยกัน ส่วนตัวแล้วของผมนะครับ ผมเตรียมจะอัพอยู่ อีก 5 นาทีนะครับ ผมรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก่อสร้างก่อนนะครับ ณ ปัจจุบัน ตั้งแต่ยุคน้ำมันมาถึงตอนนี้นะครับ ใช้ระยะเวลา 1 เดือนกับอีก 5 วันด้วยกัน แล้วผมก็เตรียมเร่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการอัพในวันอังคารอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับเบ็ดเสร็จที่ผมจะบ้าน 31 นะครับ โดยที่ผมไม่ได้เติมแพ็คน้ำมันเลยนะครับ จะจบที่ 1 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์นั่นเองเพื่อนๆ โอเค แต่เมื่อมาดูนะครับ คนที่เร็วที่สุด ในเซิร์ฟเวอร์ของผม นะครับ ตอนนี้นะครับไปถึงเลเวล 32 แล้ว นะครับ อย่างไวนะครับ แต่ว่าผม จดไว้อยู่นะครับ ตอนที่เขาได้บ้าน 31 นะครับ อยู่ในกิลด์ผมนั่นแหละ ก็ ดีเซฟนะครับ คนนี้นะครับอัดแพ็คน้ำมันไว้นะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับทั้งหมด เขาใช้เวลาไม่ถึง 1 เดือนนะครับ ในการขึ้นบ้าน 31 ดังนั้นก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรีบนะครับ ก็สามารถอัดแพ็คประจำสัปดาห์ แพ็คน้ำมันได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่รีบแบบผมนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 1 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเร่งไปด้วยนะครับ ระหว่างรอบัฟนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนว่าเฮ้ย การที่เพื่อนๆเนี่ยรีบขึ้นบ้าน 31 ไปทำอะไรนะครับ 1 เลยเพื่อนๆ รถไฟนั่นเอง นี่เพื่อนๆ ดูนะครับสำหรับรถกวางนะครับของคนที่บ้านเลเวล 31 มันจะมีตรงนี้ด้วยนี่ เพื่อนๆจะสามารถเลือกอาวุธเฉพาะได้ มันจะมีหีบตรงนี้นะครับ หีบสมบัติสำหรับเลือกอาวุธเฉพาะด้วย อีกอันนึงคือสมบัติลับนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆขึ้นบ้านเลเวล 31 แล้วนะครับ เลเวลภารกิจของเพื่อนๆจะสามารถขึ้นไปถึงเลเวล 6 ได้ นะครับ ผมมองว่าคุ้มค่านะครับ เพราะผมสอบถามทางคนในกิลด์ที่เลเวล 31 ก่อนผมแล้วนะครับ เขาบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี่ย ที่เขาได้ก่อนผมเนี่ย เขาเก็บเศษอาวุธไปได้เยอะมากแล้วนะครับ จากรถไฟด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ขึ้นบ้าน 31 อีกอันนึงที่ดีเลย นะครับ ประโยชน์ของเขาคือการอัพเลเวล ฮีโร่ไปได้ถึง 155 ไอเนี่ยคือข้อดีเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยผมตันที่เลเวล 150 เกือบหมดแล้ว นะครับ ผมก็ไม่รู้จะใช้ EXP กับอะไรนะครับ แล้วการอัพเลเวลฮีโร่เนี่ยส่งผลถึงทหารติดตามด้วยนะครับ ยิ่งมีทหารเยอะ ขวัญกำลังใจก็ยิ่งเยอะ damage เพื่อนๆก็ยิ่งเยอะ แบกทหารก็ยิ่งเยอะ ทุกอย่างมันจะดีตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนว่า ใช้อะไรบ้าง หนึ่งเลยที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ คือ ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ 30 นะครับเลเวล 30 ค่ายทหารเลเวล 30 รถถังขีปนาวุธ หรือศูนย์เครื่องบินใดๆเลเวล 30 แล้วก็ทรัพยากรอีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ buff ผมมาแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะอัพนะครับ ผมใช้ buff วิศวกร แล้วก็ buff รัฐมนตรีว่าการกระทรวงก่อสร้างเรียบร้อยนะครับ โดยที่ผมจะมาดูเวลานะครับ ในการอัพทั้งหมด 36 วัน นั่นเอง นะครับ ก็ไม่เยอะนะเพื่อนๆไม่เยอะนะครับ จริงๆเนี่ย โอเค ดังนั้นก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับว่าเส้นทางของผมเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ตอนนี้ผมเตรียมเร่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เตรียมรออัพเร่ง วันอังคารนี้นะครับ มันจะได้คะแนน VS ด้วย โดยที่ผมขอสรุปนะครับ เบ็ดเสร็จของผมที่ไม่เติมแพ็คน้ำมันนะครับ ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 1 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์นะครับ จะจบในวันอังคารหน้า โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า 8 ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ 30% นะเพื่อนๆ